เจาะดวงงานผ่าดวงเงินครับกับชาวราศีกันย์นะครับในช่วงเดือนตุลานี้นะครับเรื่องแรกครับเอาเรื่องของการงานก่อนนะครับมุมดาวดาวพฤหัสโคจรมาอยู่คู่กับดาวพระเสาร์นะฮะคู่นี้เขาเรียกว่าคู่แห่งการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างบางคนเปลี่ยนแปลงชีวิตหลากหลายอย่างเลยนะบางคนอาจจะย้ายบ้านย้ายที่อยู่บางคนเปลี่ยนงานนะฮะบางท่านจะเรียกว่าเปลี่ยนอาชีพเลยก็ได้นะครับฉะนั้นคนราศีกันย์คือความเปลี่ยนแปลงในรอบปีนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะทีนี้ครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเรื่องแรกใครที่แบบ เก้าอี้ไม่ค่อยมั่นคงนะครับเรียกว่างานมันงอนแงนงอนแงนงอนแงนตัวเองสุดซัดสุดเซนะครับโอกาสที่จะเปลี่ยนงานคือ เขาเรียกว่าย้ายงานกันนะครับบางคนตกงานนะฮะแบบปุบปับฉับพลันก็เกิดขึ้นได้ฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าการงานตัวเองไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ลองมอง สายงานอื่นบ้างนะครับอย่าคิดว่าการเปลี่ยนงานหรือตกงานคือสิ่งที่ย่ำแย่ของชีวิตไม่ใช่บางทีมันเป็นการเปลี่ยนไปสู่ในเส้นทางใหม่ๆแล้วก็แรงบันดาลใจใหม่ๆแล้วก็สังคมใหม่ๆมันชีวิตดีขึ้นก็มีเยอะนะฮะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนงานนะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็ประการต่อมาท่านที่ทำงานนะครับในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายนะครับระยะนี้ลูกค้าเก่าๆจะกลับมานะครับแล้วก็อาจจะเป็นคู่ค้าคู่เจรจาอะไรเก่าๆเดิมๆจะกลับมาสินค้าเดิมๆจะกลับมาค้าขายหรือว่ามาฮอตฮิตอีกครั้งหนึ่งได้นะครับหรือว่าจัดโปรโมชั่นอะไรเหล่านี้ก็สามารถทำได้นะครับรวมไปถึงนะครับท่านที่ทำงานนะครับที่เป็นงานประจำนะฮะงานราชการงานรัฐวิสาหกิจงานออฟฟิศนะครับหรือว่างานพนักงานทั่วๆไป ใครทำงานประจำคือยกตัวอย่าง ออฟฟิศอะไรทั้งหลายแหล่เหมือนกับคนหาเช้ากินค่ำหรืออย่างน้อยก็เรียกว่ามีเงินเดือนประจำนะครับในช่วงขวบเดือนนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามามีโอกาสที่จะได้รับนะครับโปรเจกต์เส้นทางการทำเงินใหม่ๆยกตัวอย่างมีงานพิเศษเข้ามาพร้อมกันด้วยฉะนั้นคนเกิดในราศีกันย์ครับอาจจะมีโปรเจกต์งานเข้ามาพร้อมกันแต่ตัวเงินนะครับต้องบอกว่ามันยังไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่ใน การหาเงินนะครับแล้วก็หางานพิเศษได้แล้วนะฮะมันยังแบบก้ำกึ่งนะมันยังปิ่มๆน้ำนะครับ แต่มันดีกว่าเดิมแล้วกันถ้าเทียบกับเดือนที่ผ่านมานะครับมันยังมีแรงกระเพื่อมที่ดีกว่าเดิมแต่ทั้งนี้ครับคนราศีกันย์นะบางทีในมันท้อนะครับมันเหนื่อยมันล้ามาหลายเดือนแล้วฉะนั้นมันก็มีท้อๆบ้างทั้งที่งานมันเยอะขึ้นงานหนักขึ้นแรงกดดันเยอะขึ้นแล้วก็มีคนคาดหวังนะครับ ให้เราทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าคาดหวังในโปรเจกต์หรือฝีมือเรานะครับสามารถจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับเราก็กดดันตัวเองฉะนั้นอย่างแรกคือระวังเรื่องการกดดันจาก คนรอบข้างก่อนนะครับมาแน่ๆครับมาแล้วทำให้เรากังวลในระดับหนึ่งด้วยนะฮะแล้วก็ความกดดันอย่างคือบางทีเป็นหัวหน้าเป็นผู้บัญชาเป็นรุ่นพี่หรือว่าเป็นเจ้าของบริษัทอะไรก็ได้นะครับจะกดดันในเรื่องการทำงานของเราในทุกรูปแบบเลยนะครับอยากให้เราเห็นผลงาน อยากให้เขาแบบ ง่ายๆ คืออยากให้เราสร้างผลงานอะไรมากกว่านี้นะครับทั้งที่เราก็ทำเต็มที่แล้วประมาณนี้เราก็เลยเหนื่อยท้อล้านะครับเพราะฉะนั้นลองดูซิว่าบางทีบางคนบอกทำงานเอาหน้าคนเราไม่ได้เป็นคนทำงานเอาหน้าคนราศีกันย์นะตรงไปตรงมาด้วยออกจะแนวไม่อยากเจอผู้ใหญ่หรือว่าไม่อยากจะใกล้ชิดด้วยนะครับคนบางคนเขาอยากใกล้ชิดหัวหน้านึกออกไหมครับว่าเวลาที่เราทำงานจะมีพวกใกล้ชิดหัวหน้าอยู่ตลอดเวลาเลยประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นคนราศีกันย์ไม่ใช่คนเฉลี่ยกลายเป็นว่าผลงานนะครับอาจจะโดน drop ลงด้วยนะครับด้วยเรื่องของ 1 หน้าที่ 2 เศรษฐกิจ 3 อาจจะเป็นเรื่องของตัวเนื้องานที่ไม่ได้ต้องโชว์เขานะครับฉะนั้นแรงกดดันทั้งหลายทั้งปวงควรจะเกิดขึ้นนะครับใครที่ทำงาน เรียกว่างานมนุษย์เงินเดือนนะครับ คุณหาวิธีให้ได้นะในการสร้างผลงานที่เป็นรูปธรรมนะครับข้อ 2 คือถ้าจะหางานเสริมก็ได้นะครับข้อที่ 3 คือช่วงนี้ทำงานให้เสร็จให้ไวสร้างผลงานเนื้อให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับในช่วงเดือนนี้นะแล้วมันจะรอดพ้นวิกฤตได้นะครับแล้วก็มีงานเร่งงานด่วนอะไรมาคุณจะทำได้ดีอ่ะถ้าตามดวงชะตาเดือนนี้ศักยภาพแล้วก็ผลงานของเราเราทำได้ดีแล้วก็ดีมากๆด้วยนะฮะและประการนะครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนจะเข้ามามากขึ้นมันจะมีคนหมั่นไส้นินทาอิจฉาริษยาใส่ร้ายใส่ความนะครับมันพูดเหมือนกับอะไรที่มันงี่เง่ามากเลยเราก็ไม่ค่อยชอบฉะนั้นมันจะเจอเรื่องเหล่านี้นะครับก็ต้องเตือนให้ฟังก่อนนะจะบอกว่าไม่มีหรือว่าราบรื่นหรือว่าทุกอย่างเฮงไม่ใช่ครับอุปสรรคเพียบเลยนะฮะคนวางยาคนกักเราประมาณนี้ก็มีนะครับฉะนั้นเราก็ต้องใช้ไหวพริบแล้วก็แสบๆหน่อยแล้วกันนะในช่วงเดือนนี้นะครับคือใช้ไหวพริบไม่พอบางทีมันก็ต้องร้ายๆนิดๆนี้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อป้องกันตัวเราเองนะโอเคนะครับงานก็ถือว่าเอาจริงสุดท้ายก็รอดปลอดภัยนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของคนทำงาน บริการนะครับช่วงนี้ก็ต้อง save ตัวเองนิดนึงที่มีการเดินทางบ่อยขึ้นนะฮะทั้งหลายทั้งปวงนะครับใครทำงานอะไรก็ตามนะครับมุมดาวเหนื่อยหนักพอสมควรแน่นอนเหนื่อยกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาแต่ผลตอบรับหรือว่าเงินทองจะเข้ามามากกว่าเดิมหรือว่าผลตอบรับในเรื่องผลงานดีกว่าเดิมนะฮะโดยเฉพาะนะครับใครที่ค้างคาเงินของเราไว้มันจะมีเงินส่วนนี้เข้ามานะครับ เหมือนกับใครติดหนี้สินติดสินเราไว้หรือว่า อาจจะผัดผ่อนผ่อนผันอะไรบางอย่างนะครับกับเรามาเขาก็จะหาเงินบางส่วนเข้ามาในช่วงเดือนนี้ได้นะและประการต่อมาครับในช่วงเดือนนี้มุมดาวการเงินมีเงินฟลุกๆเงินพิเศษเข้ามาด้วยบางทีจะเป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคนอาจจะงานพิเศษบางคนอาจจะมีคนช่วยเหลือโดยตรงหรือว่าไปทวงหนี้ทวงสินได้อะไรประมาณนี้คือมันจะมีช่องทางการทำเงิน แบบแปลกๆเข้ามาหรือว่าช่องทางการทำเงินที่ปกติก็อาจจะไม่ค่อยมีเงินจากทางนี้มากนักอะไรประมาณนี้นะก็จะมีเงินเข้ามานะครับเงินเยอะขึ้นแน่นอนแล้วก็ต่อมานะครับใครที่เรียกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถเยอะขึ้น รถการเดินทางแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของ คนเรื่องงานสังคมประมาณนี้แหละเนาะงานสังคมเยอะขึ้นนะฮะอาจจะต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นเดินทางไปเที่ยวหรือว่าไปงานสังสรรค์หรือไปรวมกลุ่มกับเพื่อนฝูงหรือมีการนัดกินข้าวกับครอบครัวคือมันมีอะไรถี่ๆรัวๆช่วงนี้เดือนนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นจัดสรรเรื่องของเงินทองให้เต็มที่ด้วยนะแล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับยังดีหน่อยนะฮะคือมันมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือบางคนอาจจะ ถูกชะลองานอยู่นะครับ แล้ว มีการเรียกตัวนะครับกลับไปหรือส่งสัญญาณว่าจะยังใช้งานเราอยู่นะเนี่ยประมาณแบบนี้นะครับก็เกิดในช่วงนี้ด้วยแต่ว่าสิ่งที่คุณเจอนะครับผมก็ต้องเรียนให้ฟังว่าคุณจะเครียดกังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับเอาตัวเนื้องานเนี่ยพอไหวนะครับการทำงานศักยภาพการทำงานพอไหวอยู่ไอ้ตัวเรื่องของเงินทองค่าใช้จ่ายตัวนี้ทำให้เรากังวลนะครับพอสมควรกังวลหนักกว่าเดือนที่แล้วอีกนะครับแต่ว่าผลตอบรับหรือว่าเงินที่มันจะเข้ามามันยังได้สัดส่วนที่พอใช้พอจ่ายพอสะสมพอกินพอเก็บพอที่จะ เหลือไว้บ้างประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลานี้นะครับก็เรียกว่าอยู่รอดปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็มีข้อดีคือเรื่องของเงินทองนะครับหมุนได้ทันเวลาพอดีเปรี้ยเลยนะครับถือว่ากำหนดให้คุณต้องชำระวันที่15นะหรือว่า18นะครับมันก็จะมา15หรือ18ประมาณนี้นะครับเผลอๆมาก่อนหน้านั้นวันเดียวคือมันฉิวเฉียดหรือว่าอาจจะต้องไปผัดผ่อนผ่อนผันและสำเร็จนะฮะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องงานเครียดวิตกกังวลแต่ว่าเป็นความเครียดที่คุ้มค่าต่อความเครียดนะครับเดือนนี้ก็ถือว่าเฮงมันมีเฮงนะครับลองดูซิว่ามันคือเฮงอะไรอยากรู้เหมือนกันนะแต่ละคนเฮงแตกต่างกัน มันมาเฮงแล้วก็ทันเวลาในตำแหน่งหรือจังหวะพอดีนะครับโอเคครับขอให้โชคดีนะครับมีความสุขตื่นเต้นเยอะหน่อยนะครับอย่างกับรถไฟเหาะตีลังกาเลยเงินทองหมุนกันสนุกเลยนะครับแต่ท้ายที่สุดนะครับมันก็จะจอดได้ด้วยสวัสดิภาพนะครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ